โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FarmTogether นะครับก็เดินทางมาถึงที่ part ที่ห้าแล้วนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้นะฮะก็จะมาทำการเก็บพืชผักผลไม้นะครับที่ทำการปลูกไว้เมื่อ part ที่แล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็เก็บได้แล้วนะฮะเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เห็ดเราโอเคเห็ดล่มยังไงครับสองร้อยยี่สิบบาทโอ้โหต่อต้นนะครับต่อแปลงนะฮะตอนนี้เงินมีอยู่ สามหมื่น นะครับคือว่าตอนที่ผมเข้าเกมผมลืมอัดนะครับแต่คือว่ามันบอกว่ายินดีต้อนรับกับเงินที่คุณได้มาอะไรสักอย่าง หนึ่งหมื่น บาทกับอีกห้าเพชรหรือเปล่านะครับตอนนั้นผมไม่ได้กดอัดไว้นะครับโอเคคือว่ามันเหมือนแบบแสดงความยินดีอะว่าคุณทำฟาร์มสำเร็จขั้นหนึ่งแล้วอะเออมันถึงให้ครับโอเคแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับมี ห้าหมื่น แล้วนะเงิน โอเคเดี๋ยวผมขอทำฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้มาถึง part ที่ห้าแล้วเร็วมากนะครับ part ที่แล้วผมก็ได้ทำการซื้อกังหันลมนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนั้นนะครับมันคืออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้หลังคาฟ้าฟ้าโอเคเดี๋ยวผมขอเอาเงินตรงบ่อน้ำก่อนนะครับ ยี่สิบห้าบาทโอเคครับ ตอนนี้เก็บยับยับเลยนะฮะแปลงของเราโอเคแครอท หกสิบเอ็ดบาท โอเคครับโอ้โหรวยครับเงินครึ่งแสนแล้วนะฮะตอนนี้หกหมื่นแล้วนะฮะ โอ้โห level up กะหล่ำปี หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เก็บไปครับมีเงินแบบปลูกพืชผักแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้หน้าหนาวแล้วหิมะตกนะฮะ โอเค ผมก็ขอเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ถั่วแขก สองร้อยสี่สิบ โอ้โหถือว่าแพงนะแพงนะ แล้วก็ดึง แปดหมื่นเลยฮะตังครับตอนนี้ รวยจริงรวยจริง ต้องไปดูฟาร์มหมูอีกครับแล้วก็ฟาร์มเป็ดนะฮะแล้วก็ แถวต้นแอปเปิลนะครับสวนหลังบ้านนะฮะของเรานะครับ ตอนนี้ขอเก็บพริกเหลืองก่อนนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทแล้วก็ว่านหางจระเข้ก็เก็บได้แล้วนะครับผม สองร้อยยี่สิบบาท เก็บมันขึ้นมาตอนนี้เงินก็มีเท่าไหร่วะหน่วยสิบโอ้หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแตงโมเหลือหนึ่งวันโอเคเราจะไม่เก็บแตงโมเก็บไม่ได้ครับผมขอเคลียร์แอปเปิลก่อนแอปเปิลหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้เงินมีหนึ่งแสนแล้วเว้ย รวยรวยรวยขายไปครับตอนนี้ขายแผงผลไม้ก่อนนะฮะโอเค เอาเงินได้อีกแล้วเหรอ เหมือนเพิ่งเก็บไปนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมารดน้ำองุ่นดำก่อน ต้องการลดมากตอนนี้ลดไปก็เหลือยี่สิบห้านาทีเลย ถือว่าดีครับดีครับเพชรมีหกสิบเจ็ดนะครับกับเงินอีกหนึ่งแสนกว่านะครับผมจะเอาเงินเนี่ยมาทำทำทุนกับการปลูกผักผลไม้นะครับที่ผมคิดไว้ว่าผมจะปลูกอันเนี้ยบลูเบอร์รี่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงเลยนะแล้วผมขอปลูกแปลงนี้แล้วกันนะบลูเบอร์รี่นะครับโอเค ปลูกมันขึ้นมาใช้เวลาสี่ชั่วโมงเลยนะฮะ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวค่อยมาลดเนอะเดี๋ยวผมขอไปดูฟาร์มไก่ก่อนนะครับฟาร์มหมูฟาร์มไก่ว่าเป็นยังไงบ้างฮัลโหลหมูยังไม่ออกผลให้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรไก่ก็ด้วย เอาอาหารไปกิน โอเคครับ ขอเก็บแอปเปิลก่อนนะฮะ โอเคไก่ว่าไงไก่ก็ไม่มีครับ โอเคแล้วเป็ดล่ะ เป็ดก็ยังไม่ออกไข่ครับ เอาอาหารไปต่อโอเคเจริญเติบโตเร็วๆนะพวกมึง โอเคครับ รดน้ำบลูเบอร์รี่ต่อนะฮะกดค้างไม่ได้ด้วยนะครับถ้ากดเมาส์ค้างไว้เนี่ยมันจะรดซ้ำให้นะครับ นี่คือยังไม่ออกจากบริเวณกรอบสีทองแล้วมันเลยรดให้ต้นเดิมนะครับรดน้ำไปครับผม โอเคได้เงินที่บ่อน้ำยี่สิบห้าบาทอันนี้มันทำอะไรได้เอ่ย กังหันลม ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะ แล้วลงฟาร์มนี่คือมันทำอะไรได้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับคือเก็บวัตถุเหรอหรือยังไงครับรังผึ้งยังไม่แน่ใจอันเนี้ยอันนี้คือยุ้งฉางหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่นวะหนึ่งพันปะ มันมันมันสามารถทำอะไรได้อะ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับตอนนี้ผมเล่นมาก็ part ที่ห้าแล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ไม่เป็นไรครับถ้าคนดูรู้ก็สามารถบอกกันได้นะครับว่ามันทำอะไรได้ โอเคผมขอเก็บต้นแอปเปิลก่อนนะฮะ โอเคครับ อันนี้เก็บไม่ได้โอเคน่าจะหมดแล้วนะ ต่อไปนะครับอันนี้ขายเหรออ๋อขายผลไม้ก่อน โอเคครับ อันนี้ขายได้ยังอันนี้คือขายผัก ขายไป อันนี้คือดอกรอสองชั่วโมงราคาเจ็ดร้อยผลผลิตสามร้อย ถือว่ามันก็แพงเกินตัวครับคือเราซื้อมาเจ็ดร้อยครับแต่เราได้ผลผลิตกับการที่เราปลูกได้สามร้อยถือว่าก็คุ้มไหมก็คุ้มครับถ้าเราทำแปลงโอเค เดี๋ยวผมขอทำตรงไหนดีอะใกล้ๆกันได้ไหมอะแถวตรงเนี้ย อ๋อทางนี้แล้วกันใกล้ๆครับ โอเคครับ ทางนี้มันแพงมากเลยนะตอนนี้เจ็ดร้อยนะ แถวๆนี้ทำเป็นผักที่แบบไม่ใช่ผักดิแบบว่าดอกอะไรที่มันขายแพงๆนะครับแต่องุ่นนี่มันไม่แพงนะครับแต่คือว่ามาขายแยกไว้นะครับจะได้ไม่ต้องไปรวมกับตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็เยอะแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม เพชรมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดเงินมีอยู่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมขอปลูกอะไรทิ้งไว้บ้างสักประมาณสิบห้านาทีเอาเป็นซูกินีแล้วกันนะฮะทางนี้ ขุดแล้วก็ปลูกไปขอปลูกก่อนนะฮะ โอเค ปลูกไปครับ ปลูกเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ อยู่ทางนี้ก็จะได้ยินเสียงผึ้งบินนะครับบินดังมากเลยนะฮะ ดีแล้วครับที่มันไม่ต่อยเรานะฮะ โอเค ซูกินีก็ปลูกไว้แค่นี้นะครับต่อไปก็จะเป็นเอาอะไรดีอะเห็ดอันนี้คือได้ผลผลิตเท่าตัวเลยนะฮะในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่เราขายได้ประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทถือว่าแพงนะ แต่เห็ดเราก็จะ ปลูกข้างในแม่งเลยนะครับไม่สนแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคเอาเงินมาทำผลผลิตก่อนนะครับตอนนี้ เหลือเจ็ดร้อยเหลือห้าร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นผักกาดเหมือนเดิม โอเค ผึ้งบินดังมากนะฮะตอนนี้ เหลือสามร้อยกว่าบาท โอ้ตอนแรกครึ่งแสนนะฮะเงินไปทำอะไรหมดวะเนี่ย ปลูกนู่นปลูกนี่นะครับ ลืมดูเลยจริงๆโอเคต่อไปรดน้ำมันนะครับ โอเคครับ รดน้ำไปครับ ตอนนี้ก็เดินไปก่อนนะครับถ้ามีรถแท็กเตอร์เมื่อไหร่นี้ก็จะสะดวกมากขึ้นเลยตอนนี้ไม่เป็นไรครับขยัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับ รถไปเรื่อยๆรดน้ำไม่เสียตังค์ โอเคครับเสร็จแล้วโอเค บ่อน้ำเอามายี่สิบห้าบาท ขายผลไม้ต่อเอาไปซะได้ห้าเพชร เหมือนบ่อนี้จะเก็บได้แล้วนะฮะ โอเคครับ เออลืมดูปลาเลยนะครับ ปลาเราเป็นยังไงบ้างยังไม่รู้เลยตอนนี้นะครับ โอเคโอ้โห ตกปลาเยอะมาอืมสองร้อยยี่สิบเก้าโอเคครับ เหมือนจะได้ปลาไหลนะเมื่อกี้ โอเคตกอีกที ชุบสี่ร้อยนะครับปลาเทวดาอันเนี้ย ปลาเทรัสยังไง ร้อยแปดสิบโอเคตอนนี้ฤดูเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะ เป็นฤดูอะไรเอ่ยใบไม้สีเขียวคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบนะครับฤดูใบไม้เหรอไม้ร่วง โอเคครับ รดน้ำไป เก็บมาครับตอนนี้มีเงินอยู่พันกว่าบาทนะครับพันสองโอเคครับต้นแตงโมเราว่าไงต้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูราคาก่อนสองร้อยห้าสิบ ขอแล้วกันขอให้มัน ได้สักแถวนึงก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะตีรั้วนะว่าผมจะแบ่งโซนเลยเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยออกนะครับจะเป็นทางเดินนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาทางนี้ออกแล้วกันโอเคเอาออกมา รีไซเคิลไป มันต้องกดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ มันต้องกด X แล้วก็ Enter ตลอดเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะทำรั้วกั้นแบบนี้ไปเลย โอเค ทางนี้ฟาร์มหนึ่งทางนู้นฟาร์มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วกั้นทางนี้อีกนะครับ โอเคครับ เฮ้ยไม่ใช่ โอเคเอาเปลี่ยนเอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมงงมากเลยกับการเปลี่ยนเนี่ยผมขอเอาโอ้ปิดทางอะไรเนี่ย ปิดทางหมดแล้วอะไรครับเนี่ย โอเค ยังไงอ๋อขายทิ้งใช่ปะเดี๋ยวผมขอรีก่อนนะ รั้วไม้ ขุดไปโอเค จนป่านนี้ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยนะว่าเอาออกยังไงอะไรยังไงนะฮะไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็ได้แบ่งครึ่งกลางแล้วนะครับเราจะทำทางเดินนะครับทางนี้ โอเค เราจะใช้เพชรนะครับในการที่จะสร้างทางเดินหินนะครับด้านกลางเลยโอเคครับ ขุดไป ขุดไป ชุบโอเคได้แล้วนะครับแบ่งครึ่งแล้วนะครับตอนนี้โอเคดูสวยขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ฟาร์มของเราเดี๋ยวเรารดน้ำผักก่อนแล้วกัน โอเคทางนู้นก็ยังโล่งอยู่เลยนะผมคิดว่าผมจะย้ายกังหันลมนะ ผมว่าอยู่ทางนี้มันอยู่ใกล้ๆตรงแผงขายผลไม้ไปนะครับผมว่าผมจะย้ายว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอรดน้ำก่อนนะครับรีบโตเร็วๆนะครับ โอเคครับได้เงินจากบ่อน้ำอีกยี่สิบห้าเหรียญโอเคครับขายผลไม้ต่อ ห้าเพชรปึ๊บ ชึบ โอเคครับมันดูมันมี quest ให้ทำด้วยเหรออันนี้คืออะไรไก่นิวแฮมเชียร์อันนี้คือที่เก็บเครื่องมือผมว่าน่าจะซื้อมาเก็บไว้ก่อนดีกว่าไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับแต่ผมจะซื้อมาเก็บไว้โอเคหันหน้าไปทางไหนนะ โอเคครับ Z หันมาทางนี้ผมว่าผมขอย้ายอันนี้ก่อนได้ไหมโอเคขอย้ายก่อนกด Z ใช่ป่ะขอวางวันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวทางนี้ผมวางกล่องวางเครื่องมือแล้วกัน โอเคครับสวยเลย นะครับ ขอย้ายอันนี้ วางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวผมจะขอทำประตูทางเข้าได้ปะวะ สวยปะ อึ๊บดูน่าเกลียดไปปะ <laughs> โอเคครับขอเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ทางเข้าสวนเรานะครับ ไม่รู้ว่ามันสามารถปรับแต่งได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันกดยังไงบ้างนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เก็บพืชผลไม้ไปก่อน เพื่อไปขายนะครับ ก็เก็บได้เยอะแล้วนะตอนนี้ก็มีหลายต้นแล้วนะครับแอปเปิลของเราเก็บมาครับตังค์มีอยู่แปดร้อยกว่าบาท เดี๋ยวก็รวย ทุกคนดูแบบนี้ได้ป่ะผมขอลองมองแบบนี้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในป่ามันมองยากว่าสวนของเรามุมกล้องที่สูงมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับตอนนี้ไก่ ไก่หิวอาหารเอาไปกินกินเร็วเหลือเกินนะพวกมึงเอาไปกินต่อเป็ดเป็ดน้อยโอเควิ่งมาเล้าหมูเอาไปกินต่อ เอาโอเคครับ มุมมองที่สูงขึ้นอีกนะครับก็จะเห็นแบบนี้เลยนะฟาร์มของเรานะครับตอนนี้ เริ่มที่จะใหญ่ขึ้นแล้วนะผมว่านะโอเคเดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะครับ โอเคขอปรับมามุมเดิมนะครับ ขอเก็บซูกินี้ก่อนร้อยห้าสิบเอ็ดบาท โอเคครับ อึ๊บอ่ะ เก็บมันขึ้นมาครับซูกินี โอเคครับอันนี้มันให้รดน้ำนะครับเอ้าเก็บได้พอดีหนึ่งวิโอเคเก็บได้อ๋อไม่เก็บได้แบบอันนี้หรือหนึ่งวิโอเคครับ รัวๆเลยฮะยังไงครับเก็บได้แล้วโอเคครับเราขอพ่นดินก่อนละกัน ตอนนี้เหมือนจะมืดอีกแล้วนะตอนนี้ช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับโอเคพ่นดินแล้วขอเป็นอะไรที่มันแพงๆถั่วลันเตาถั่วลันเตาได้เท่าตัวเลยนะซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับแต่ขายได้สองร้อยแปดสิบใช่ครับสองร้อยแปดสิบบาท ถั่วลันเตามาแปดชั่วโมงก็รอครับ โอเคเงินไม่เพียงพอแล้วเงินหมดอีกแล้วลืมดูเงินอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกาดอีกให้เก็บแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เสียงผึ้งก็จะดังมากเลยครับบินทีเหมือนอยู่ใกล้หูเลย เก็บมันขึ้นมา สวย โอเคครับ เดี๋ยวนะถ้าเราเก็บผลไม้ไว้เราจะเอาไว้ที่โรงฟาร์มได้ปะมันทำอะไรได้ ก็เก็บไม่ได้นี่หว่าหรือว่ามันจะประจุได้เยอะขึ้นหรือยังไงถ้าเรามีโรงนา ผมก็ไม่ทราบนะครับใครที่ทราบรบกวนผู้รู้ตอบทีนะคอมเมนต์มาทีนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นกระหล่ำดอกนะครับปลูกในฤดูใบไม้ร่วงเหรอใบไม้ผลิใช่ปะ โอเคอันนี้ยังล็อกอยู่นะครับต้องการเวลแปดองุ่นอะไรนะองุ่นดำอะไรเตาย่างบาร์บีคิวอันนี้คือห้องน้ำเออห้องน้ำตกแต่งฟาร์มเราก่อนนะครับ เราต้องมีห้องน้ำนะครับ ไม่มีห้องน้ำไม่ได้อยู่ทางนี้แล้วกันนะห้องน้ำ โอเค ใช้ห้องน้ำไม่ได้นึกว่าใช้ได้โจอันนี้คือไร่นาของเราจะไว้ทางนี้แล้วกัน โอเคจะได้ดูแบบเออนี่มันฟาร์มจริงๆนะครับขายผักไป ผลไม้ยังไงครับห้าเพชรโอเคครับ ผมว่าปลูกซูกินี่เหมือนเดิมนี่แหละ ปลูกอะไรง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าต้นมันร้อยยี่สิบบาทโอเคตอนนี้เหลือสิบแปดบาท ตอนนี้จนอีกแล้วครับ จนอีกแล้ว โอเค อึบ รดน้ำต่อนะครับ ดอกป๊อปปี้ โอเคครับ กลางคืนนี่สวยมากเลยครับฟาร์มเราไฟสว่างแบบแบบเบาๆบรรยากาศนี้ช่างแบบดีจริงๆนะฮะดูฟาร์มของเราเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูงนะครับ โอ้เป็นไง ดีจริงๆนะครับฟาร์มของเรา ผมคิดว่า เดี๋ยวผมอัพฟาร์มให้มันใหญ่กว่านี้มาทำฝั่งนี้บ้างนะครับตอนนี้ก็ทำฝั่งนี้ไปก่อนนะฮะตอนนี้ตังค์เหลือห้าสิบสองนะครับโอเคโอ้สวยจริงๆครับกลางคืน ภาพสวยมากนะสวยแบบสวยแบบการ์ตูนอะ สวยแบบน่ารักน่ารักอะครับภาพเกม FarmTogether นะครับมันเล่นเพลินมากครับเกมนี้ซื้อมาเล่นแบบชิลๆได้นะฮะโอเคครับตอนนี้ผมก็ต้องรอนะฮะว่าให้เกษตรพืชผลของผมนี่ให้มันโตเร็วๆให้เก็บได้เร็วๆนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ต้องรอมันโตขึ้นมาโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมโอเคไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ